สวัสดีครับทุกคน วันนี้แจ๊คจะพาทุกคนมาดูการทำงานใน 1 วันของแจ๊คแบบเร็วๆเลยนะทุกคน มีหลายคนถามว่าทำงานโรงงานเนี่ยแจ๊ครับผิดชอบงานอะไรบ้าง แจ๊คต้องทำอะไรบ้าง งานที่แจ๊ครับผิดชอบเนี่ยจะมี 4 ตัวนะทุกคน แต่วันนี้จะพามาดูงานตัวนี้ก่อน เพราะว่าวันนี้แจ๊คได้ทำงานตัวนี้นะ จะเป็นงานติดสติกเกอร์นะทุกคน งานทุกตัวที่แจ๊คทำคือเป็นงานติดสติกเกอร์แทบจะทั้งนั้นเลยนะทุกคน มีสติกเกอร์ตัวเล็กแล้วก็สติกเกอร์ตัวยาวแบบนี้นะทุกคน ก็คือติดไว้เหมือนกันกระแทกเวลาที่เขาเอาไปประกอบอะทุกคนจะได้ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะทุกคน เนี่ยก็จะติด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 แบบนี้แหละทุกวันเนี่ยลอกแล้วก็ติดแล้วก็ลากแล้วก็ดึงอย่างนี้นะทุกคน นี่แหละเงินเดือนก็ได้จากการทำงานแบบนี้นะทุกคน ก็คือแจ็คเข้างาน8โมงแล้วก็เลิก2ทุ่มนะทุกคนทุกวันเลยหยุดทุกวันอาทิตย์นะ แล้วก็อาจจะมีวันแดงก็คือวันหยุดราชการของเกาหลีบ้างนะครับทุกคน เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละติดๆอย่างนี้แหละ ก็มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องตากแดดตากฝนข้างนอกนะทุกคน มันดีคนละอย่างนะสำหรับหลายๆคนที่ถามแจ็คเข้ามาว่าทำงานโรงงานกับทำงานสวนอันไหนดีกว่ากันคนละอย่างนะจ๊ะ